เป็นนักเรียนนะคนที่เขาบอกว่าเธอมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่าอ่ะเป็นหนุ่มญี่ปุ่นที่หน้าตาดีมากเลยนะคะเนี่ยแต่งชุดนักเรียนเหมือนเราเลย <laughs> แสดงว่าอยู่ปีเดียวกับเราใช่ไหม สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมาเล่น map ซากุระ High Anime Roleplay นะคะอารมณ์มันเหมือนกับเราไปเรียนที่ญี่ปุ่นแบบนี้ปะไม่รู้มันจะเหมือนในเกมซากุระนะคะที่เป็นเกมในมือถือหรือเปล่านะคะก็ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวเราต้องลองเข้าไปเล่นกันดูนะคะก็อาจจะเป็นเกมซากุระแนว Roblox ก็ได้นะทุกคนนะอ่ะอยากรู้ก็ต้องเข้าไปเล่นกันไปดูกันเลยตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่หน้า map แล้วนะก็มันจะให้เรากด play เข้าไปเลยนะคะดูจากฉากในเกมเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะเข้ามาแล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าจะเป็นนักเรียนเป็นอะไรอ่ะเขาซินคืออะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะไม่เข้าใจแล้วก็เป็นเซนซือนะคะก็คืออาจารย์นั่นเองอ๋อและเขาซินก็แปลประมาณว่าเป็นสภานักเรียนหรือว่าเป็นผอ.อะไรแบบนี้ไหมทุกคนแต่ว่ามันยังล็อกอยู่นะเราไม่สามารถกดเข้าไปเลือกได้ พี่นิวขอเป็นนักเรียนแล้วกันนะ แล้วมันก็จะให้เราเลือกอีกว่าเราจะเป็นนักเรียนปี1ปี2หรือปี3ขอแบบใสๆเลยแล้วกันนะปี1นะทุกคน มาแล้วนะคะ อ่านว่าอะไรอะภาษาญี่ปุ่นโอเคจัดไปมาโอ้โหมาแล้วนะคะจะเป็นประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะมุมมองมันเป็นมุมมองที่สามารถมองได้แบบนี้อย่างเดียวเหรอโอ้ทุกคนเดี๋ยวนะ มีนั่งมีนอนโอ้ มีท่าทางบอดี้อะไรอย่างงี้เหรอมันจะเป็นมุมมองแบบนี้นะคะเราสามารถมองได้แบบนี้อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะไม่สามารถมองมุมไหนได้แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นบอทอะไรเนี่ยพอตบอทอะไรสักอย่างเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะคะมันคือสัตว์เลี้ยงเรานะทุกคนนะนี่ไงสัตว์เลี้ยงเราอ๋อนี่ไงเราสามารถลูบหัวมันได้ด้วยโอเค แล้วก็ให้ความรักแก่สัตว์เลี้ยงเรานะคะเฮ้ยน่ารักอะ่ะเหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะเดี๋ยวเอายังไงเนี่ยมันบอกว่าเราต้องทำการกดปุ่มนะคะเพื่อทำการข้ามถนนนั่นเองนี่ไงกดตรงนี้นะคะเดี๋ยวนะมันมีแบบว่าแต่งตัวไหมนี่ไงมีแต่งตัวด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งตัวก่อนละกัน มีการเปลี่ยนชื่อด้วยนะแล้วก็นี่ค่ะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะคะโอ้โห มาเพียบเลยทุกคน ว่าไปนะ มาเพียบเลยมาเพียบเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกทรงผมกันดีกว่านะคะทรงผมก็อยากได้เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนี่ทรงอะไรอะทรงอะไรอะทุกคน <laughs> มันชื่อว่า Crazy Hair นะเป็นทรงผมบ้าๆนะคะอยากได้ทรงผมที่มันดูแบบคิกขุคิกขุน่ารักนะคะพอเรามากดอีกแถบนึงนะคะมันก็จะมีให้เราเลือกอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นทรงผมใน Roblox เลยนะอ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็ได้ทรงนี้ก็ได้นะคะดูคิกขุนิดนึงต่อไปก็มาเปลี่ยนหน้าตานะคะหน้าตาโอ้โหแน่นอนนะคะเป็นหน้าตาแบบอนิเมะเลยนะคะเฮ้ยอันนี้ดวงตาน่ารักอะจิบินะคะชื่อว่าดวงตาจิบิอายจิบิอายเหมือนญี่ปุ่นต่อไปก็เลือกปากได้นะเลือกปาก <laughs> ปากน่ารักอะทุกคน อันเนี้ยเอ้ยมีเขี้ยวหน่อยๆไหมเออน่ารักอะ หน้าบึ้งก็มานะคะเอาปากไหนดีปากนี้ละกันนะคะนี่ปากนี้นะคะนี่สามารถเลือกคิ้วได้ด้วยนะคิ้วก็อันนี้เป็นหน้าเศร้านะคะเอ้ยหรือว่าจะเอาหน้าเศร้าดีแบบหน้าแบบเอ๊ะอะไรแบบนี้โอเค เอาคิ้วแบบนี้ละกันนะคะต่อไปก็จะเป็นอะไรสีผิวนะคะแล้วก็ body type คือสูงขึ้นโอเคเราต้องสูงขึ้นเหมือนสาวญี่ปุ่นนะคะประมาณไหนดีอะถ้าสูงมากก็จะดูไม่ดีนะประมาณ 75% ละกันนะคะความผอมนะคะ สาวญี่ปุ่นต้องผอมๆหน่อยนะคะ 80% นะคะ 80% โอเคแล้วก็มีสีผิวก็สีผิวเดิมแล้วกันต่อไปเป็นเสื้อผ้านะคะ ชุดนี้นะคะชุดนี้ก็ค่อยจะเป็นชุดนักเรียนหน่อยนะคะกระโปรงไหมกระโปรง ได้อยู่เด้อเนี่ยเฮ้ยกระโปรงมีหลายแบบทุกคนแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนเอ้ยอันนี้ดีกว่าสีนี้เข้ากับชุดมากกว่านะคะโอเคเราได้เสื้อกระโปรงมาแล้วมีหมวกด้วยนะคะโอ้โหแต่ว่าหมวกก็ไม่น่าใส่เท่าไหร่เอาท่าทางที่มันแบบว่าสไตลิสต์ละกันนะคะนี่สาวญี่ปุ่น save ยังเนี่ยมัน save แล้วมั้งโอเคไปเลยนะคะ ตอนนี้เรากลายเป็นสาวญี่ปุ่นเต็มตัวแล้วเรียบร้อยนะคะสาวญี่ปุ่นในเมืองซากุระนะคะ มีเวลากลางคืนด้วยหรอโอเคมันบอกว่าให้เราไปที่ สถานีรถไฟใต้ดินนะคะอ๋อเราสามารถกดแล้วก็ warp ไปได้เลยสมมติเราจะไปเมืองโตเกียวนะคะ โอเคเราไปเมืองโตเกียวกันแล้ว อ๋อแล้วก็มีฉากนั่งรถไฟไปนะทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยอย่างดีอ่ะมีฉากนั่งรถไฟไปด้วยนะคะ อ่ะมาแล้วนะทุกคนนะเดินไปทางไหนเลย <laughs> เดี๋ยวทำไมมันต้องเป็นมุมมองแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้นะคะเดินมาเดินไปอ่ะเดินไป นี่เราอยู่ในเมืองโตเกียวนะคะ อยู่ในเมืองโตเกียว แล้วนี่เราเดินไปไหนเนี่ย อ๋อขึ้นลิฟต์เหรอเลือกชั้นนะคะอ๋อนี่เรากำลังจะขึ้นลิฟต์นะทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรเนี่ยชั้น1นะ ลองลงไปชั้นล่างสิ ลงไปชั้นล่างนะเอ้า ไม่ใช่เหรออ่ะลิฟต์ปิดแล้วนะคะเอางงๆเหมือนกันอ๋อต้องขึ้นไปนะทุกคนนะขึ้นลิฟต์ไปอ่ะอันนี้เป็นการบ่งบอกว่าเราขึ้นลิฟต์ไปอ่ะ ลิฟต์เปิดแล้วนะคะลิฟต์อยู่ด้านนี้ เดี๋ยวนะ What that โอ้โหทำไมบรรยากาศมันมืดแบบนี้เลย <laughs> บรรยากาศมันมืดมากเลยนะคะเหมือนเรามาอยู่ที่ตึกไหนสักที่อ่ะแล้วก็เป็นห้องๆนะคะเหมือนเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรแบบเนี้ย นะคะเราก็มาเที่ยวมาสำรวจนะ ประตูโอ้ปิดประตูได้ด้วยนะเท่ดีเฮ้ยห้องกว้างมากอะตรงนี้ออกมาได้อ๋อนี่ไงเป็นตรงระเบียงนะคะโอ้โหนี่เราคือแบบ เราอยู่ชั้นแบบสูงสุดเลยนะคะเงยได้ไหม เงยก็ไม่ได้นะเงยได้แค่นี้ตอนนี้เราออกมาจากสถานีรถไฟแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันนะคะซึ่งอย่างที่บอกนะเราต้องกดปุ่มให้มันเป็นแบบกดปุ่มเพื่อข้ามถนนนะเฮ้ยแต่มันกดยังไงเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตกลงว่ามันสามารถเดินข้ามถนนได้ปะเนี่ยทุกคนนะ คือแบบเราไม่สามารถเดินข้ามถนนไปได้เลยนะคะเนี่ยมันก็กดไม่ได้นะทุกคนเนี่ยเอาตัวชนเสาแล้วอะไรก็แล้วนะคะ มันก็ไม่เห็นกดได้เลยทุกคนพี่นิวนะคะใช้วิธีการโดยการวาร์ปมาเลยนะเพราะว่ามันมีปุ่มให้เรากดตรงเนี้ยพี่นิวก็เลยวาร์ปมาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะโอ้โหโรงเรียนใหญ่โตมากเขาบอกว่าอะไรเนี่ยคาราโอเกะชวนเราไปร้องคาราโอเกะเหรอ <laughs> คนนี้คุยไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้อะไรอ่ะ โอเคไปดาดฟ้าปะอันนี้วาร์ปมาดาดฟ้านะนี่คือดาดฟ้าโรงเรียนญี่ปุ่นนะคะโอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวมาคุยกับคนนี้หน่อยสิเขาบอกว่าฉันนะชอบมายืนบนดาดฟ้า แต่ว่าถ้าเธอตกลงไปเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้นะโอเค <laughs> นี่คืออาจารย์เหรอเดี๋ยวเซนซือเหรออาจารย์เหรอ ทำไมอาจารย์แต่งตัวเหมือนนักเรียนน่ะ คืออะไร <laughs> นี่คืออาจารย์นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นอาจารย์เขาบอกว่าเขาคอยมามองดูเด็กๆที่มาบนดาดฟ้านะคะเฮ้ยมีฝนตกด้วยแล้วก็มีผู้หญิงผู้ชายนะคะมานั่งด้วยกัน ไหนลองคุยเขาหน่อยสิเขาบอกว่าเขานะคะไม่อยากไปกินอาหารที่โรงอาหารนะคะเขาบอกว่าเขาก็เลยเตรียมกล่องข้าวมากินที่นี่นะคะอารมณ์เหมือนกับว่าบนดาดฟ้าเนี่ยคือโรงอาหารของเขานะคะส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉันชอบสถานที่นี้มากนะคะมันเหมาะกับการ รับประทานอาหารข้างบนนี้เหมาะมากๆเลยทุกคนนะฝนตกไปด้วยแล้วก็กินข้าวไปด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะแล้วก็มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำผู้หญิงเป็นยังไงลองเข้าไปดูนะ ว้าวมีตู้ล็อกเกอร์สีชมพู และนี่คือห้องน้ำผู้หญิงในโรงเรียนซากุระนะคะโหสุดยอดอะ นั่งได้โอเคก็ต้องนั่งได้นะคะแล้วก็มีแบบนี่ค่ะล้างมือนะล้างมือได้นะทุกคนนะโอ้เปิดปิดน้ำเปิดปิดน้ำ โอเคโอเค สวยงามนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห ออกมาตรงด้านข้างโรงเรียนที่หนึ่งนะคะนี่เราเดินสำรวจทั่วโรงเรียนเลยนะอ๋อแล้วก็จะเป็น คล้ายๆลู่วิ่งนะคะอ๋อเหมือนเป็นสนามวิ่งอุ้ยมีผู้ชายยืนอยู่ด้วย นี่ค่ะเหมือนเป็นอะไรอ่ะนี่ไงวิ่งนะคะ เฮ้ยแจ่มทุกคนโรงเรียนกว้างมากพอเราได้เข้ามาแล้วโรงเรียนกว้างมากนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นห้องเก็บของอุปกรณ์กีฬานะคะเฮ้ยทุกคนโรงอาหารนี่เราเข้ามาในโรงอาหารแล้วนะคะแล้วก็ด้านนี้เป็นที่นั่งนะคะ ว้าวโรงอาหารคือดูดีมากเลยอะแล้วทำไมนายคนนี้มานั่งแบบนี้ไหนขอคุยด้วยหน่อยสิเป็นนักเรียนนะคนที่เขาบอกว่าเธอมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่าอะเป็นหนุ่มญี่ปุ่นที่หน้าตาดีมากเลยนะคะเนี่ยแต่งชุดนักเรียนเหมือนเราเลย <laughs> แสดงว่าอยู่ปีเดียวกับเราใช่ไหมทุกคนวันนี้เราก็ได้พาทุกคนเข้ามาทัวร์โรงเรียนซากุระไฮสคูลนะคะใน Roblox นั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนเราเนี่ยจำลองการเป็นนักเรียนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เข้ามาเรียนอะไรแบบนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะก็คลิกเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะสนุกนะคะเพราะว่าในแบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการทัวร์โรงเรียนนะคะแล้วก็มีอะไรให้เราทำนิดนึงนะไม่มากไม่หมาย <laughs> แล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆก็จะได้ตังค์มาตรงนี้นะคะ เห็นไหมตังค์ขึ้นมาทีละ50 50 เยนนะคะ แล้วก็สามารถเอาตังค์นะคะไปซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละใน map เนี่ยนะ เหมือนกับว่ามันยังไม่ได้อัปเดตนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเอาตังค์ไปซื้ออะไรนะคะ เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะโอ้โหแบบนี้ทัวร์ได้สนุกมากเล่นเพลินๆนะทุกคนนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ ตอนนี้นะเราวาร์ปกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เรานะอ๋อเราสามารถตกแต่งอพาร์ตเมนต์เราได้ทุกคนเนี่ยสามารถโยกย้ายของอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วแหมเราก็ยังซื้ออะไรไม่ได้นะทุกคนนะเนี่ยอ๋อนี่ไงมันมี item ขายเอาโถ เพียบเลยนะคะตอนนี้มีตังค์อ๋อตอนแรกว่าจะจบคลิปแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเฮ้ยอยากได้ตู้ปลาขอตู้ปลาหน่อยได้ไหมโอเคนะคะ ซื้อตู้ปลามา <laughs> ไหนตู้ปลา นี่เหรอโอเค move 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 ย้ายนะคะ ไว้บนโต๊ะไว้บนโต๊ะ ไหนดูดิ เนี่ยนี่คือตู้ปลาป่ะ โหทุกคน สุดยอดเลยไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โหเหมือนตู้ปลานะคะ โอเคตอนนี้ตังเหลือ850นะคะ พี่นิวคิดว่าเราควรซื้อโต๊ะนะคะซื้อโต๊ะมาก่อนนะคะ บ้านเราไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเลยนะคะโอเคซื้อโต๊ะมาแล้วย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะเอาโต๊ะไว้เอาโต๊ะไว้ตรงนี้นะคะ นี่คือโต๊ะเรานะคะทุกคน <laughs> โอเคโอ้ให้ตายเด้อตังค์เหลือไม่กี่บาทแล้วสงสัยว่าเราต้องไปเรียนบ่อยๆนะเนี่ยถึงจะได้ตังค์เยอะ <laughs> งั้นเราไปเรียนดีกว่า